พอดีผมกับไม้เพิ่งทำธุระด้วยกันมานะครับก็เลยชวนมาด้วย
คุณแพรวา สวยจังเลยนะครับ
อ่ะงั้นอย่าเสียเวลาเลยนะครับเราสั่งอาหารกันดีกว่า
นี่ฉันทำให้คุณเสียเวลาเหรอคะ
ไม่เลยครับไม่เสียเวลาเลย
อ้าวสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ <laughs> คุณไก่ เรานั่น ยายแพรวา ไม่ได้แล้ว ปล่อยไว้แบบนี้ไม่ได้ อ้าว บังเอิญจังเลยนะคะฉันตั้งใจมากินที่ร้านนี้พอดีเลยอะโหดีเลยกินกันหลายๆคนจะได้สนุก พี่คะขอจานชุดนึงค่ะ
จะมากินข้าวที่นี่พอดีแล้วซื้อของทำกับข้าวมาทำไมตั้งเยอะตั้งแยะ
ก็ ซื้อมาเผื่อทำวันอื่นไงไม่ได้หรอ
แต่อบเชยมาด้วยก็ดีนะครับกินกันเยอะสนุกดี
แต่ดูเหมือนจะมีคนไม่ค่อยสนุกนะคะแต่ไม่เป็นไรหรอกค่ะฉันไม่สน <laughs> ค่ะ
อบเชย มีมารยาทหน่อยสิ
เราไม่มีมารยาทตรงไหนอะ เราไม่ได้เคี้ยวอาหารเสียงดังหรือว่าไปถุยน้ำลายใส่จานใครซะหน่อยจริงไหมคะคุณไก่ เห็นไหม คุณไก่เขายังเห็นด้วยกับฉันเลย ไอ้ทานนี่สิอันนี้อร่อยนะของร้านเนี้ยกินเลย
อบเชยลองทานนี่ดูนะครับ ที่นี่ขึ้นชื่อเลย
ขอบคุณค่ะ
คุณแพรวาครับ ลองทานนี้ดูนะครับ
โอ๊ตไม้คุณแพรวาเขาไม่ชอบทานเผ็ดไม้ไม่รู้หรอ แต่เราชอบนะมาให้เราเลย โอเคขอบคุณนะ
มัวแต่ตักให้คนนู้นคนนี้ทานกันแบบนี้ไม่ได้ทานกันสักทีนะครับ
งั้นก็รีบทานเลยค่ะจะได้รีบกลับ คุณคะ ไม่ต้องเคี้ยวละเอียดขนาดนั้นก็ได้ค่ะกว่าจะกินได้แต่ละคำ กินยังกับแมวดมนี่ก็คนกันเองทั้งนั้น ไม่ต้องเรียบร้อยตลอดเวลาก็ได้นะคะ
คุณแพรวาครับ อบเชยก็เป็นแบบนี้แหละครับ อย่าไปถือสาเลยนะ
แต่ผมว่าตั้งแต่อบเชยมานี่ บรรยากาศบนโต๊ะคึกคืนขึ้นเยอะเลยนะครับ
BUGABOO INTER